สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะ คลิปชุดนี้โค้ชอยากจะพูดถึงเรื่อง การลงมือทำเป็นบิดาแห่งความสำเร็จ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย คิดแต่ไม่ทำไม่เกิดประโยชน์ รู้แต่ไม่ทำ ไม่เกิดประโยชน์ หลายๆคนนะคะ รู้ว่าขยันดีแต่ก็ยังขี้เกียจ รู้ว่ากินเหล้าไม่ดีแต่ก็ยังกินเหล้า รู้ว่าการออกกำลังกายดีแต่ก็ไม่ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต มันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้หรือเราคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเท่านั้นเองเนาะ แต่มันเกิดจากการลงมือทำของจริงค่ะ ทำไมโค้ชถึงเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ จากอดีตนักบัญชี เฉมเชยโลกแคบพูดน้อยเชื่องช้าขี้กลัวขี้อายไม่กล้าแสดงออก อยู่ในโลกเล็กๆแคบๆของตัวเอง ไม่เคยไปไหนเลยชีวิตมีแต่บ้านกับออฟฟิศ แล้วทำไมทุกวันนี้ถึงกลายมาเป็น superwoman เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ มีงานบรรยายแน่นเอียดเลย เปลี่ยนตัวเองแบบคนละขั้วขนาดนี้เนี่ย โค้ชเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เพราะว่าโค้ชเป็นนักลงมือทำค่ะ การลงมือทำเป็นบิดาแห่งความสำเร็จ ต้องเน้นย้ำเน้นย้ำเน้นย้ำมากๆเลย ไม่ว่าหนังสือเล่มไหนของโค้ชก็แล้วแต่ งานสัมมนาทุกงานสัมมนาของโค้ช จะเน้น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  ให้คนลงมือปฏิบัติของจริง ปฏิบัติตั้งแต่อยู่ในห้องสัมมนาเลยฝึกตัวเองกิจกรรมต่างๆที่โค้ชให้ทำต้องลุกขึ้นมาฝึกทันที ไม่ใช่นั่งฟังเฉยๆเพราะการนั่งฟังเฉยๆยังไม่เปลี่ยนชีวิต งั้นเวลาที่เราจะรู้วิธีการสร้างพลังให้ตัวเอง เราจะต้องลุกขึ้นมา แสดงถึงศักยภาพแสดงถึงพลังภายในตัวเรา มีวิธีการพูดวิธีการเคลื่อนไหวร่างกายการใช้จินตนาการอะไรต่างๆเนี่ย ต้องลงมือทำของจริง เราถึงจะรู้ว่าเวลาที่พลังมันเกิดจริงๆแล้วเป็นยังไง เวลาเรากลับไปที่บ้านเราจะได้ฝึกตัวเองเป็น งานสัมมนาเจ้าแห่งการสื่อสารแบบนี้สอนศิลปะการพูดการฟังการโน้มน้าวจูงใจคนอื่นก็ต้องฝึกพูดกันจริงๆในห้องสัมมนาเลย รู้วิธีการแสดงออกทางภาษากายที่ยอดเยี่ยมคนอื่นเขามองเรายังไงเขารับรู้กับเราเป็นยังไงแสดงออกต้องแสดงออกแบบไหน รู้วิธีการฝึกใช้น้ำเสียงพูดยังไงให้มีชีวิตชีวาตื่นเต้นคนอยากฟังเราพูด เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงมือทำสำคัญมากๆจะมีสักกี่คนคะ ที่อ่านหนังสือแล้วทำแบบฝึกหัดในหนังสือนั้น หรือว่าจะมีสักกี่คนคะ ที่ไปเรียนกับกูรูเก่งๆ แล้วตั้งใจเอาสิ่งที่กูรูนั้นสอนมาใช้ในชีวิตจริง หลายๆคนเรียนรู้แล้วโอ้โหดีมากๆเลย กลับมาก็ไม่เอาไปใช้ชีวิตก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงยังไงล่ะคะ เห็นไหมคะ บางครั้งเนี่ยอยู่ในบริษัทอยู่ในที่ประชุม ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะถามว่ามีไอเดียอะไรสร้างสรรค์เสนอกันบ้าง ต่างคนอาจจะอยากโชว์ไอเดียตัวเองออกมาแก้ไขแบบนี้สิทำแบบนี้สิวางแผนแบบนี้สิ พูดดีมากๆเลย พอออกจากห้องประชุมก็ไม่เอาไปใช้ มันก็เป็นเหมือนเดิม จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นแบบใหม่ก็ต่อเมื่อ เราต้องลงมือทำแบบใหม่ การลงมือทำสำคัญมากๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำรวจตัวเองก่อนสิคะ ว่าคุณรู้อะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมหรือยัง ถ้าคุณยังไม่รู้คุณรู้เท่าเดิม คุณก็ต้องไปเพิ่มความรู้ของตัวเองให้มากขึ้น มี ความรู้ดีๆเยอะแยะมากมายที่เรียนฟรีนะคะ ขยันขวนขวายให้รู้มากกว่าเดิมนิดนึง แล้วสิ่งที่สำคัญรู้แล้วต้องลงมือทำ แล้วสำรวจดูสิคะว่าทุกวันนี้ คุณทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเดิมบ้างหรือยังคะ รู้อะไรไหมคะ มีคนที่มาเรียนกับโค้ชแล้วเขาตั้งใจจริงๆ ที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แล้วก็เอาสิ่งที่โค้ชสอนไปใช้ในชีวิต แล้วเกิดผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์ ขอยกตัวอย่างนะคะ ชื่อคุณลดามาเรียนกับโค้ชที่ขอนแก่น เขาบอกว่าขอบคุณโค้ชสิริลักษณ์ที่น่ารักมากๆ เมื่อก่อนจะบ่นได้ตลอดคิดลบ เครียดกับงานและผู้คนรอบข้าง และมีเพื่อนน้อย หลังจากที่เรียนกับโค้ชได้เอาแนวคิดและสิ่งที่โค้ชสอนมาใช้ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ มีความสุขขึ้นเยอะมากๆ มีเพื่อนเยอะขึ้นด้วย ที่สำคัญพัฒนาในเรื่องการทำงานได้ดีด้วยค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีพลังและมีความสุข รักโค้ชค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นคุณผู้ชาย ชื่อคุณหมู เขาบอกว่าตั้งแต่ผมไปเรียนกับโค้ชมา ผมรู้สึกว่าตัวเองสุดยอดขึ้นมากมาย กับอาชีพการงานทุกอย่างเลยครับ บางเรื่องผมหาคำตอบมาเป็น10กว่าปี ไปเรียนกับโค้ชครั้งแรกผมได้คำตอบในการทำงานของผมเลยครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมผมถึงทำให้ร้านไม่รวยสักที ทั้งๆที่ผมก็สุดแสนจะขยันครับ ผมต้องขอขอบคุณโค้ชมากๆครับ ที่ให้ความรู้และแนวทางสู่ความก้าวหน้าและร่ำรวยในชีวิตต่อๆไปของผมครับ คุณหมูเป็นผู้จัดการและผู้บริหารคนหนึ่งในร้านไพศาลเทคนิค นี่คนหนึ่งนี่ภูมิใจมากเลยชื่อคุณนก เขาบอกว่าตอนนี้งานของหนูดีขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ ปี 2557 1 ปีที่ผ่านมามีแต่เรื่องดีๆ เพราะหนูกล้าฝัน กล้าคิด และกล้าลงมือทำตามสิ่งที่โค้ชสอนค่ะ ขอบพระคุณโค้ชนางฟ้าของหนูจริงๆค่ะ เย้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  คนเหล่านี้ลงมือทำของจริง เขาถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนี่นะคะ สิ่งที่โค้ชอยากเน้นย้ำในคลิปนี้ก็คือ ไม่ว่าวันนี้คุณมีความรู้อะไรในหัวสมอง คุณมีไอเดียสร้างสรรค์อะไร คุณอยากทำอะไรที่เป็นการพัฒนาชีวิตของคุณ ให้คุณเริ่มลงมือทำ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยสักแค่ไหน ขอให้ลงมือทำ รู้ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ การลงมือทำเล็กๆน้อยๆของคุณที่แตกต่างจากเดิมในวันนี้ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต เอาละค่ะ โค้ชฝากเอาไว้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง การลงมือทำคือบิดาแห่งความสำเร็จ ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ มีความสุขประสบความสำเร็จเกินใจปรารถนา โชคดีทุกคนนะคะ จากโค้ชสิริลักษณ์ ตันศิริค่ะ